ตอนที่212จัดการแล้ว หยางซานเอ๋อเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของหลินหรวนเขาจึงมิได้เอ่ยอันใดออกมาอีกเพียงยืนอยู่ข้างๆอย่างสงบ ผ่านไปครู่หนึ่งเมื่อหลินหรวนได้สติคืนกลับมา นางจึงเอ่ยกับเขาว่าในเมื่อเจ้าคิดดีแล้วเช่นนั้นข้าก็จะรับเจ้าเอาไว้แต่เจ้าจงจำสิ่งที่เจ้าเอ่ยเอาไว้ให้ดีหากเจ้ากล้าทรยศข้าแม้เพียงนิดข้ามิมีทางละเว้นเจ้าเป็นแน่ หยางซานเอ๋อคุกเข่าลงกับพื้นเสียงดังแล้วสาบานอย่างหนักแน่นว่าข้าน้อยจะจงรักภักดีต่อนายหญิงไปจนวันตายมิมีทางทรยศอย่างแน่นอนหากข้าน้อยนอกลู่นอกทางแม้เพียงนิดเชิญนายหญิงลงโทษได้ตามใจ เมื่อรับหยางซานเอ๋อเอาไว้หลินหรวนจึงเดินทางเข้าไปในเมืองพร้อมกันกับเขาเพื่อจัดการเรื่องสัญญาขายตัว ในขณะที่เดินออกมาจากศาลาว่าการหลินหรวนจึงเอ่ยถามว่าบัดนี้เจ้าและมารดาอาศัยอยู่ที่ใดบ้านของเจ้าเยี่ยงนั้นหรือ หยางซานเอ๋อส่ายศีรษะด้วยความอับอายเล็กน้อยจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าข้าน้อยขายบ้านเพื่อนำเงินไปรักษาท่านแม่หมดแล้วบัดนี้พวกเราอาศัยอยู่ที่วัดร้างแถบชานเมือง หลินหรวนเงยมองท้องนภาแล้วกล่าวว่าอากาศหนาวเย็นถึงเพียงนี้ร่างกายของแม่เจ้าแบกรับความหนาวไม่ไหวหรอก เจ้าไปรับนางมาข้ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งทางตะวันออกของเมืองยังมีห้องว่างอยู่เจ้าพาแม่ของเจ้าไปรักษาตัวที่นั่นเถิด เมื่อหยางซานเอ๋อได้ยินดังนั้นดวงตาของเขาจึงแดงเรื่อขึ้นมาทันใดนายหญิง หลินหรวนโบกมือในเมื่อเจ้าเป็นคนของข้าแล้วข้าย่อมต้องดูแลเจ้ามิต้องเอ่ยอันใดให้มากความแล้วเจ้าไปรับแม่ของเจ้ามาเถิดข้ามีเรื่องต้องไปจัดการอีกเล็กน้อยเมื่อเจ้ารับแม่ของเจ้ามาแล้วให้เดินทางไปยังร้านชวินเว่ยจี้แล้วหลินเอ้อจะพาเจ้าไปยังบ้านทางตะวันออกของเมือง เมื่อกล่าวจบหลินหรวนจึงมุ่งหน้าไปทางหอจุ้ยเซียนทันที สองตาของหยางซานเอ๋อแดงก่ำสายตามองไปยังแผ่นหลังของหลินหรวนที่เดินจากไป จากนั้นถึงได้หันหลังกลับแล้ววิ่งไปทางประตูเมือง เมื่อหลินหรวนมาถึงหอจุ้ยเซียนก็เป็นเวลาเปิดรับลูกค้าพอดี หลงจู้เฉียนเห็นหลินหรวนเดินเข้ามา จึงรีบขอตัวจากลูกค้าเข้ามาทักทายนางทันใดจากนั้นก็คารวะหลินหรวนด้วยความเคารพแล้วกล่าวทักทายว่าแม่นางหลินเชิญด้านใน เนื่องจากบัดนี้นางร่วมมือทางการค้ากับฮูหยินเหอหากเอ่ยถึงฐานะถือว่าสูงกว่าหลงจู้เฉียนหลายระดับ ดังนั้นเมื่อหลงจู้เฉียนพบนางจึงสุภาพกับนางเป็นอย่างมาก หลินหรวนยิ้มแล้วเอ่ยว่าหลงจู้เฉียนท่านมิต้องทำเช่นนี้หรอกความสัมพันธ์ของพวกเราให้ยึดตามเดิมเถิด หลงจู้เฉียนหัวเราะร่าทว่ายังคงแสดงท่าทีสุภาพดังเดิม หลินหรวนมิได้เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกทว่านางเอ่ยถามว่าบัดนี้คุณชายเหออยู่ที่ใดข้ามีเรื่องเล็กน้อยต้องการพบเขาเรื่องความร่วมมือทางการค้าข้ามีความคิดเห็นใหม่หลงจู้เฉียนช่วยรายงานให้ข้าด้วย หลงจู้เฉียนรีบตอบกลับมาว่าคุณชายอยู่ที่สำนักศึกษาชิงซานอาจารย์ของเขาอยู่ที่นั่นข้าจะให้คนไปเชิญเขากลับมาประเดี๋ยวนี้แม่นางหลินขึ้นไปรอในห้องรับรองบนชั้นสองก่อนเถิด ภายใต้การนำของหลงจู้เฉียนหลินหรวนขึ้นไปรอที่ห้องรับรองบนชั้นสองนางดื่มชาไปสองแก้ว จากนั้นเหอจุนอยู่ก็รีบร้อนเดินเข้ามา เมื่อเหอจุนอยู่เดินเข้าประตูมาก็ออกปากขอโทษขอโพยในทันใดแม่นางหลินขอโทษด้วยข้าทำให้เจ้าต้องรอนานแล้ว หลินรวนยิ้มแล้วตอบกลับไปว่าเป็นข้าที่แวะมากระทันหันรบกวนความสงบสุขของคุณชายเหอเพียงแต่เรื่องนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงถือวิสาสะเชิญคุณชายเหอกลับมา เหอจุนอยู่ยิ้มพร้อมกับโบกมือปัดแม่นางหลินมิต้องเกรงใจกันถึงเพียงนี้หรอกเชิญนั่งเถิดแม่นางหลินมีความคิดเห็นใหม่เกี่ยวกับความร่วมมือของพวกเราเยี่ยงไรหรือ หลินรวนมิได้ตอบคำถามของเขาเพียงหยิบจดหมายฉบับนั้นออกมาจากกระเป๋าแขนเสื้อ เมื่อเหอจุนอยู่เห็นสัญลักษณ์บนซองจดหมายสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันใดแม่นางหลินนี่เป็นจดหมายของลูกพี่ ชู่ หลินรวนยกนิ้วชี้ขึ้นแต่ปากแล้วชี้ไปรอบๆเพื่อเตือนให้เขาระวัง เหอจุนอยู่รีบกลืนคำเอ่ยที่เหลืออยู่ของตนเองลงไปทันใดเขาเก็บซองจดหมายลงไปในกระเป๋าอกเสื้อแล้วเอ่ยถามว่านี่เป็นเรื่องจริงเยี่ยงนั้นหรือ หลินรวนพยักหน้ารับจริงแท้แน่นอนคุณชายเหอความคิดนี้ของข้าแปลกใหม่เป็นอย่างมากหากฮูหยินเหอสามารถทำตามที่ข้าบอกได้ภายภาคหน้ารับรองว่าพวกเราจะสามารถทำเงินได้มากกว่านี้เป็นแน่ เหอจุนอยู่รีบเอ่ยไปตามน้ำความคิดของแม่นางหลินนั้นช่างแปลกใหม่ยิ่งนักแต่ใช่ว่าจะมิมีเหตุผลทว่าเรื่องนี้ข้าต้องรายงานท่านแม่ก่อนหากนางตกลงข้าจะดำเนินการตามความคิดของแม่นางหลินทันที หลินรวนลุกขึ้นยืนจากนั้นก็กล่าวว่าเช่นนั้นข้าจะรอข่าวดีจากคุณชายเหอขอตัวลาก่อน เหอจุนหยูส่งนางออกไปจากหอจุ้ยเซียนเมื่อนางจากไปไกลแล้วหลงจู้เฉียนถึงได้เข้ามาเอ่ยถามว่าคุณชายแม่นางหลินมาหาท่านด้วยเรื่องอันใดเยี่ยงนั้นหรือขอรับ เหอจุนหยูเหลือบตามองเขาหนึ่งคราความนุ่มนวลบนใบหน้าพลันมาลายหายไปความเย็นชาเข้ามาแทนที่อยู่หลายส่วนลุงเฉียนท่านล้ำเส้นกันเกินไปแล้ว กฎระเบียบของตระกูลเหอนั้นเข้มงวดเป็นอย่างมากบ่าวรับใช้ห้ามสืบข่าวของผู้เป็นนายโดยเด็ดขาดมิว่าเรื่องใดก็ตาม หลงจู้เฉียนตกตะลึงไปชั่วครู่จากนั้นก็รีบก้มศีรษะลงแล้วยอมรับผิดว่าคุณชายข้าน้อยผิดไปแล้วเชิญคุณชายลงโทษเถิด เหอจุนอยู่กำรับว่าลุงเฉียนแม้ว่าท่านจะเป็นคนมีความสามารถแต่อย่าได้หลงลืมกฎระเบียบของตระกูลเชียวมิเช่นนั้นหากท่านแม่กล่าวโทษมาแม้แต่ข้าก็มิสามารถขอร้องแทนท่านได้ หลงจู้เฉียนคอยดูแลจัดการหอจุ้ยเซียนที่นี่อยู่ห่างไกลจากเมืองฟู่เฉิงมิน้อย ดังนั้นเขาจึงใช้ชีวิตอย่างอิสระจนเคยชินเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปกลัวว่าเขาจะหลงลืมฐานะของตนเองไปบางส่วนหากมิกำรับเอาไว้บ้างอีกหน่อยเขาอาจจะใจกล้ามากกว่านี้ก็เป็นได้ หลงจู้เฉียนรีบยอมรับผิดทันใดบัดนี้ใบหน้าของเขาซีดเผือด เมื่อเหอจุนอยู่เห็นว่าเขายอมรับผิดอย่างจริงใจจึงไม่ติดใจเอาความอีกเพียงโบกมือให้เขาไปทำงานของตนเองต่อ จากนั้นก็เดินกลับไปยังสำนักศึกษาชิงซานราวกับมิมีสิ่งใดเกิดขึ้นเขาอยู่ที่นั่นจนถึงยามราตรี เช้าวันต่อมาเหอจุนอยู่นำจดหมายฉบับนั้นออกไปจากเขตยู่หลิน เมื่อหลินรวนกลับมาถึงหมู่บ้านตระกูลหลินเห็นเซียวจิ่งเฉินมิได้อยู่ในห้อง นางจึงคาดเดาว่าผู้สอดแนมสองคนนั้นกลับมาอีกแล้ว นางทำงานของตนเองราวกับมิมีอันใดเกิดขึ้นมิเห็นความผิดปกติใดทั้งสิ้น หลายวันต่อมาหลินรวนตกอยู่ในสภาวะที่ถูกสอดแนมตลอดเวลาเซียวจิ่งเฉินมิได้ออกมาจากห้องลับอีก สถานการณ์เช่นนี้ดำเนินต่อไปราว 3-4 วันยามเช้าวันหนึ่งหลินรวนได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทิศทางของภูเขาเฉินวู ในขณะที่นางกำลังนึกแปลกใจอยู่นั้นผู้สอดแนมทั้งสองที่ซ่อนตัวอยู่หลังของบ้านนางมาโดยตลอด ก็รีบขับเคลื่อนกำลังภายในมุ่งหน้าเข้าไปในภูเขาเฉินวูทันที หลังจากนั้นเซียวจิงเฉินก็ออกมาจากห้องลับเขานั่งอยู่ในห้องโถงหลักของบ้านด้วยท่าทีสง่าผ่าเผย หลินรวนเอ่ยถามด้วยความแปลกใจว่าคุณชายเซียวท่านออกมาทำอันใดกันเขาถูกขังจนเกิดปัญหาทางจิตใจใช่หรือไม่ถึงได้คิดจะเปิดเผยตัวตน อาจเป็นเพราะหลินรวนแสดงสีหน้าออกมาอย่างชัดเจนเซียวจิ่งเฉินจึงเปิดปากตอบว่าคนพวกนั้นบัดนี้คงถูกกำจัดหมดแล้ว หลินรวนพลันได้สติขึ้นมาเสียงเมื่อครู่นี้คนของท่านตั้งใจหลอกล่อพวกเขาออกไปเยี่ยงนั้น เซียวจิ่งเฉินมิได้ปฏิเสธแต่ก็มิได้ตอบอันใดนี่ถือเป็นการยอมรับโดยปริยาย เวลาผ่านไปราวหนึ่งถ้วยชาเงาร่างหลายร่างก็ทะยานลงมาจากท้องนภาพวกเขาทะยานลงมาในลานบ้านของหลินรวน คนเหล่านี้ล้วนสวมใส่เครื่องแบบเหมือนกันผู้ที่อยู่ด้านหน้าสุดคือเหลียงฉือเอ้อ บรรดาสุนัขถูกผู้สอดแนมสองคนนั้นทำให้ตกใจกลัวเมื่อพวกมันเห็นพวกเขาบุกเข้ามาเช่นนี้พวกมันจึงเห่าเสียงดังอย่างมิคิดชีวิต หลินรวนรีบส่งเสียงดุพวกมันทันใดต้าหวงเอ้อหวงพวกเจ้าจงเงียบประเดี๋ยวนี้ สุนัขทั้งหลายหยุดเห่าทันใดทว่าในแววตากลับเต็มไปด้วยความระแวดระวังพวกมันต่างพร้อมใจกันไปอยู่ข้างกายหลินรวนแล้วล้อมนางเอาไว้ภายใน เมื่อเห็นว่าบรรดาสุนัขกำลังปกป้องนางในใจของหลินรวนจึงรู้สึกตื้นตันยิ่งนัก นางยื่นมือไปลูบหัวของพวกมันแล้วเอ่ยว่ามิต้องกลัวพวกเขามิใช่คนร้าย สุนัขทั้งหลายต่างก็เข้าใจคำเอ่ยของนาง ดังนั้นพวกมันจึงมิได้ระแวดระวังถึงเพียงนั้นอีกแต่ก็มิได้ถอยห่างออกไปจากนางเช่นกัน